สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะ เอ่อคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะในหัวข้อที่ว่า ใครนะคะเขาอยากฝากมาบอกเอ่อใครเขาอยากฝากอะไรถึงคุณ นะคะคนที่เขาอยากฝากถึงคุณน่ะคือใครเขาอยากฝากบอกคุณว่าอะไรนะคะใครที่อยากส่งข้อความถึงคุณนะคะและเขาฝากมาบอกคุณว่า <laughs> คิดหัวข้อสดๆเลยนะ เอ่อคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะใครสนใจสมัครสมาชิกนะคะ ห้าสิบบาทคุณจะได้ดูดวงฟรีห้าคำถามแปดสิบบาทดูดวงฟรีเก้าคำถามหนึ่งร้อยบาทดูดวงฟรีสิบสองคำถามนะคะสมัครทาง YouTube นะคะแล้วก็แคปหลักฐาน มาดูดวงฟรีได้ทาง ไลน์ หรือใครอยากสนับสนุนช่องด้วยการกดคำว่า Super Thanks คำว่าขอบคุณใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์ก็ได้เช่นกันนะคะ ใครคะ ใครที่เขาอยาก ฝากข้อความถึงคุณนะคะ ใครอยากฝากข้อความมาถึงคุณ คนคนนี้เป็นคนที่มีความเจริญรุ่งเรืองมีความมั่นคงฐานะการงานการเงินดี นะคะเป็นคนนิ่งๆหยิ่งๆหน้าเชิดๆนะคะ เป็นคนที่คุณมีประเด็นมีปัญหานะคะมีเรื่องทะเลาะกันมีเรื่องที่ คาใจกันหรือว่ายังมีอะไรที่ยังไม่ได้แก้ไขนะคะอาจจะเป็นคนทางไกลรักทางไกลนะคะต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนต่างภาษาต่างวัฒนธรรม นะคะ เป็นคนที่อาอาจจะอยู่ในครอบครัวเดียวกับคุณหรือครอบครัวคนรู้จักหรืออาจจะเป็นคนรักของคุณ สามีภรรยาอดีตสามีอดีตภรรยาอดีตแฟนนะคะ เป็นคนไกลนะคะ ชาวต่างชาติหรืออาจจะเป็นคนในใจคุณ คุณคิดถึงใครคนนั้นแหละ เนี่ย เป็นคนที่คุณเป็นคนที่คุณหลงไหลซึ่งกันและกันเขาหลงไหลคุณคุณหลงไหลเขาหรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันนะคะ แต่ไม่ได้ผูกมัดนะคะเป็นคนคุยแบบไม่จริงจัง หรือคนที่เคยผ่านมาช่วงระยะเวลาหนึ่งของคุณนะคะ เขาคนนี้คิดถึงคุณมากๆนะคะคิดถึงคุณมากๆจริงๆ เหมือนเขามีอะไรที่ อยากจะพูด อยากจะบอก อยากเคลียร์ เหมือนมีปัญหาอยู่นะคะ เราไม่สามารถที่จะตัดคุณได้ไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไหร่ ไม่สามารถที่จะลืมคุณไปได้ ยังมีพันธนาการ ที่เหนี่ยวรั้งนะคะ คุณกับเขาไว้หรือเขาเนี่ยแหละที่เป็นคนที่ มีพันธนาการอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะตัดคุณทิ้งได้ เอ่อหรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุยแล้วคุณไปรับรู้ก็ได้ว่าเขามีครอบครัวแล้วนะคะทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจห่างกัน หรืออาจจะเป็น คนที่เคยเป็นคนรักกันนะคะ แต่เขาอาจจะมีการนอกใจหรือนอกกายแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอยากตัดความสัมพันธ์ก็เลยขอห่างขอเลิกนะคะ หรือเป็นคนที่เขาไปทำงานอยู่ไกลบ้าน อ่าไปทำงานอยู่ต่างประเทศ นะคะ หรือ คนที่เคยมีปัญหาเรื่องการเงิน หรือคุณอาจจะเคยมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะเราไปหยิบยืมเขาไว้แล้วไม่คืน นะคะ ไปคืนซะนะ หรือถ้าอาจจะเป็นลูกหนี้เก่าคุณก็ได้เช่นกัน นะคะ ธาตุราศีเราเห็นเป็นธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุลม เมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะโดดเด่นไปที่ธาตุไฟ แล้วก็ ราศีมังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยเขาคนเนี้ยฝากมาบอกคุณว่าอะไร ฉันน่ะชอบที่เธอเป็นกำลังใจสำคัญ เป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนให้คำปรึกษาที่ดี เป็นคนรักที่ดี เป็นความสบายใจ เป็นคนที่ให้คำแนะนำ เป็นคนที่ เป็นแรงบันดาลใจ ในหลายๆอย่าง เกือบจะทุกเรื่องเลย และฉันก็ชอบที่เธอเป็นคนที่มีความมั่นคง มั่นคงทางอารมณ์ มั่นคงทางความรู้สึก เธอไม่ค่อยแสดงออก เธอเป็นคนที่เก็บอาการ บางครั้งเหมือนเป็นคนดุ แต่จริงๆไม่เลย เธอเป็นคนใจดีมาก แล้วเธอก็เป็นคนที่มั่นคงต่อความรักมากๆด้วย ทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกถึงความรัก รับรู้ได้ถึงความรักของเธอ และฉันก็อยากจะบอกเธอนะ ฉันเองเนี่ย ก็รักเธอเหมือนเหมือนกัน รักเธอมากเหมือนกัน เพราะว่า เธอได้สอนให้ฉันรู้จักว่าความรักอะมันควรจะเป็น เอ่อ ความรักที่ดีมันควรจะเป็นแบบไหน ควรจะพยายามยังไง ควรจะทุ่มเทยังไง ฉันเองก็อยากดูแลเธอ อยากเปย์เธอ อยากสร้างความมั่นคงให้เธอ อยากเป็นความสบายใจให้เธอเหมือนกันนะ บางครั้งฉันก็ถามตัวเองว่าฉันควรจะเก็บความรู้สึกนี้ไว้ไว้กับตัวเองดีไหม หรือฉันควรจะเปิดเผยมันออกมา แล้วถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์เราเนี่ยมันมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่มันไม่ชัดเจน หรืออยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนเนี่ย เธอจะรู้สึกยังไงบ้าง เธอจะยอมรับได้ไหม ถ้าเออแรกๆฉันอาจจะเข้ามาแบบยังไม่ได้คิดที่จะจริงจัง ยังไม่ได้คิดที่จะผูกพัน หรือถ้าเธอรู้ว่าก่อนหน้านี้ที่ฉันเข้ามาหาเธอเนี่ย ฉันอาจจะยังไม่ได้คิดจริงจังขนาดนั้น ฉันอาจจะไม่ได้คิดถึงการที่จะผูกพันขนาดนั้น แต่พอเวลาผ่านไปความคิดฉันเปลี่ยน เพราะว่าฉันได้รู้จักเธอ มันทำให้ทัศนคติของฉันในเรื่องของความรักมันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น จากที่เคยจะไม่จริงจังก็กลายเป็นคนจริงจัง แต่ตอนนี้ฉันกลับคิดว่า แล้วเธอล่ะ จริงจังกับฉันหรือเปล่า ฉันยังเป็นคนที่เธออยากจริงจังด้วย หรืออยากคบด้วย หรือฉันเป็นแค่ตัวเลือกของเธอเท่านั้นหรือเปล่า ที่ฉันน่ะกังวลใจก็เพราะว่าครั้งหนึ่งฉันก็เคยคิดที่จะเอ่อให้เธอเป็นตัวเลือก เพราะอะไร เพราะฉันคิดว่าคนเรามีสิทธิ์เลือก คนเรามีสิทธิ์เลือกเส้นทางของตัวเอง มีสิทธิ์เลือกความรักของตัวเอง ฉันคิดแบบนั้นว่ามันไม่ผิดหรอก เพราะฉะนั้นพอเธอเข้ามาฉันก็เลยอยากจะเก็บเธอไว้เป็นตัวเลือกก่อน แต่พอเวลาผ่านไป ฉันได้เพิ่งเข้าใจว่าเธอไม่ได้เหมาะที่จะเป็นตัวเลือกของใคร แต่เธอเหมาะที่จะเป็นแค่คนคนเดียว คน number one คนในใจ คนที่สามารถเลือกใครก็ได้ เธอจะเลือกฉันหรือไม่เลือกฉันก็ได้ นั่นแหละที่ฉันได้เรียนรู้ เพราะฉะนั้นถ้าฉันทำอะไรผิดพลาดไปด้วยความคิดหรือความไม่ไม่ได้เจตนาที่จะเอ่อให้มันเป็นแบบนี้นะ ฉันก็หวังว่าเธอจะให้อภัย หวังว่าเธอจะไม่โกรธ หวังว่าเธอจะไม่โกรธเคือง และเธอจะเข้าใจฉันจริงๆ แต่ฉันก็รู้ว่าเธอเป็นคนจิตใจดี เธอเป็นคนที่ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อย แล้วรวมถึงเธอเป็นคนที่ให้อภัยใครเอ่อใครหลายๆคนได้เสมอ และฉันคิดว่าเธอก็คงจะให้อภัยฉันได้ เพราะว่าฉันก็ไม่เคยเห็นเธอเนี่ยคิดไม่ดีกับใคร พูดไม่ดีกับใคร ที่ผ่านมาเธอเองก็ไม่เคยพูดหรือว่าฉันให้ฉันรู้สึกเสียใจเลยสักครั้งหนึ่ง มันก็ยิ่งทำให้ฉันรู้สึกว่าเธออะมีค่า มีค่ามากๆ มีค่าต่อตัวฉัน มีค่าตัวต่อตัวเธอเอง และมีค่าต่อใครหลายๆคน วันนี้ฉันก็เลยอยากจะมาเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเธอให้เธอเลือก ถึงแม้จะรู้ดีว่าไม่รู้ว่าเธอจะเลือกฉันหรือเปล่า หรือว่า อะไรก็ตาม ฉันก็ไม่ยอมแพ้หรอก ฉันจะ take care ดูแลเธอ และจะใช้ความรักความจริงใจ เอาชนะเธอเอง ครั้งเนี้ยฉันไม่เล่นนะ ฉันมาจริง จริงจังมากด้วย นี่คือนะคะสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณ ธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก นะคะ วันพฤหัส วันจันทร์ วันศุกร์ วันพุธ วันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชื่อเล่นชื่อจริง นามแฝง Facebook ไอ จี ของเขา หรือว่าของคุณกันนะคะ ว่าจะมีตัวอะไรบ้าง มีตัว R ตัว Z ตัว N นะคะ ตัว H ตัว F ตัว P แล้วก็ตัว U นะคะ วันอาจวันจันทร์ วันอาทิตย์นะคะ วันเสาร์ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจสมัครสมาชิกนะ สมัครทางเอ่อ YouTube แล้วก็แคปเราถ่ายไปดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ วันนี้ไปก่อน เป็นปังๆ เฮงๆ รวยๆ นะคะ ทุกคน บ๊ายบาย